สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับแล้ว พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Talk to Gift ในช่วงค่ำคืนอันแสนเงียบสงัดแบบนี้นะครับผม ถามว่าทำไมเราถึงต้องอัดคลิปช่วงกลางคืนด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงัด แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราค่อนข้างจะมีสมาธิกับมันนะฮะ เราก็เลยเลือกที่จะอัดคลิปช่วงนี้นะครับ ครับในช่อง Talk to Gift ของเราในวันนี้นะฮะ เรา เอ่อ เท่าที่เราได้รู้เนี่ยก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีปัญหาโควิด คนส่วนใหญ่ก็จะ work from home อยู่บ้านกัน หรือไม่ก็ทำงานอยู่บ้านนะฮะ เอ่อ ในช่อง Talk to Gift ของเราเนี่ย เราก็ขอเป็นกำลังเป็นแรงใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ได้ผ่านพ้นโควิด แล้วก็ได้กลับมามี เอ่อ หน้าที่การงานหรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็เราก็ไม่รู้นะว่าโควิดมันจะไปเมื่อไหร่ แต่ว่าเราก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะฮะ ใครที่ล้มอยู่ก็ขอให้ลุกขึ้นนะฮะ ก็มีกรเล็กๆน้อยๆจากช่อง Talk to Gift นี่แหละครับ ช่องของเราขอเป็นกำลังใจให้นะฮะ บางอย่างแค่คิดก็มีความสุข บางอย่างคิดแล้วก็สนุกก็คิดกันไปนะฮะ บางอย่างคิดแล้วทุกข์จะคิดทำไม ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะฮะ แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราต่างหากนะครับ ในโลกนี้คนที่จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแย่ลงก็คือตัวเราเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ขอเป็นแรงใจกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่ทดท้อกับชีวิตนะฮะ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขนะฮะ ขอเพียงเราล้มแล้วลุก ต่อให้ตอนนี้คุณถอยอยู่ ก็ขอให้เหมือนถอยไปตั้งหลัก แล้วก็กลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่ ในวันที่ฟ้าใหม่ ในวันที่โควิดเริ่มจางหายไปนะครับ ก็วันนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะฮะ พบแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตนะครับ กับช่อง Talk to Gift ครับ